จริงๆถ้าโดยการทำงานของผมเองอ่ะผมไม่ค่อยมี คือมัน คือทุกอย่างเป็นอุปสรรคไปแล้วครับคือผมว่างานเขียนการ์ตูนเป็นงานหนักนะโดยเฉพาะถ้าเราเขียนคนเดียวครับ เพราะเพราะสมมติเราเราเทียบกับการถ่ายหนังเรื่องนึงอ่ะ ถ่ายหนังเรื่องนึงจะมีผู้กำกับมีฝ่ายเสื้อผ้ามีฝ่ายตัดต่อมี art director มี กระทั่งคนเสิร์ฟน้ำ แต่ว่าพอเป็นการ์ตูนเนี่ยแล้วเขียนคนเดียวเนี่ยมันเหมือนเรารวบทุกอย่างเนี่ยครับ มาทำหมดเลยครับ เพราะว่าเราก็ต้องออกแบบเสื้อผ้าออกแบบโลก ที่ตัวละครออกแบบฉาก location อะไรเงี้ยครับทุกอย่างมันรวมมันจริงๆทำการ์ตูนนะทุกอย่างผมว่ามันเป็นอุปสรรคค่อนข้างเยอะอยู่แล้วแต่ว่า คืออย่างนักเขียนการ์ตูนส่วนมากก็คือชอบที่เขียนการ์ตูนเพราะนั้นผมก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นอุปสรรคที่เรายากเกินไป นะครับแต่ผมว่าตลอดชีวิตการทำงานนะอุปสรรคอย่างหนึ่งคือ ความ ความไม่แน่นอนของวงการ สิ่งพิมพ์ด้วยนะครับโดยเฉพาะ วงการการ์ตูนไทยมันยิ่งเป็นสิ่งพิมพ์ที่ค่อนข้าง scope ลงมาครับมันเป็นตลาดเฉพาะ ประมาณหนึ่งซึ่งซึ่งมันอยู่ภายใต้ตลาดการ์ตูนญี่ปุ่นอีกทีหนึ่งนะครับ อุปสรรคที่เจอคือ คือทุกครั้งที่ที่เรารู้สึกว่าเขียนการ์ตูนแล้วมันอยู่ตัวครับ เสร็จตัวแล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในแง่อย่างตอนแคชก็คือนิตยสารแคชก็ปิดปิดตัวลง แต่การปิดตัวนี่ไม่ได้ปิดตัวเพราะ ไม่รับความนิยมนะครับ ตอนตอนปิดตัวนี่ความนิยมนี่สูงมาก นะครับการ์ตูนไทยทุกเรื่องที่พิมพ์ตอนนั้นก็ เริ่มมีชื่อเสียงขึ้นมานะครับแล้วก็เป็นนิตยสารวัยรุ่นที่โดดเด่น แต่ว่าเนื่องด้วย ปัญหาทางธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับบริษัทเพลงนะครับคือมันเป็นเหมือนบริษัทเดียวกันนะครับ ก็เกิดการปิดตัวของแคสของซึ่งตอนนั้นก็น่าเสียดายมากเพราะผมรู้สึกว่า คือการเขียนโจเป็นรายเดือนมันกำลัง ดำเนินไปด้วยด้วยดีครับด้วยโครงเรื่องด้วยสิ่งที่วางแผนไว้พอมัน ลงมาก็สะดุด อย่างช่วงนั้นผมก็เอาการ์ตูนเพื่อนๆในออฟฟิศการ์ตูนผมเองที่เขียนค้างไว้ ไปทำเป็นหนังสือทำมือเพราะมันเป็นช่วงที่พอพอวงการซบนิดนึงก็จะมีคนทำทำมือมันเป็นช่วงช่วงบูมของการทำหนังสือทำมือครับทำเองเย็บเองขายเองมีงานหนังสือทำมือแบบมากมาย แล้วก็ทำอย่างนั้นอยู่พักหนึ่งครับผมก็ พิมพ์เองก็ก็เป็นการเรียนรู้ดีอีกอย่างหนึ่งนะครับก็เริ่ม พิมพ์การ์ตูนเองเริ่มอะไรเอาไปวางขายเองฝากเองนะครับแต่ในแง่การทำเป็นธุรกิจเลี้ยงตัวมันก็ มันก็ยากครับการทำหนังสือทำมือมันดูเป็นงานอดิเรกมากกว่า นะครับแล้วก็ คือคือผมก็พยายามสู้ให้ตัวเองสามารถเขียนการ์ตูนเป็นรายเดือนได้อะ จะว่าอย่างนั้นก็ได้นะครับก็จนสุดท้ายก็ย้ายไปหลายๆที่แล้วก็สุดท้ายก็มาที่สุดท้ายที่เขียนเป็นรายเดือนคือที่บูม นะครับซึ่งเป็นนิตยสารการ์ตูน ที่ซื้อลิขสิทธิ์ญี่ปุ่นมาส่วนหนึ่งแล้วก็มีการ์ตูนไทยอยู่ตอนนั้นก็สองสามเรื่องครับที่ตีพิมพ์ลงแล้วก็มีโจไปลง ซึ่งก็ คือจริงๆการปิดตัวของบูมนี่ผมเป็นสิ่งที่ผมคาดไม่ถึงเหมือนกันนะเพราะผมยังรู้สึกว่าการ์ตูนญี่ปุ่นบ้านเราค่อนข้างแข็งแรงครับ แต่ว่าสิ่งที่เราคาดไม่ถึงก็คือหรือว่าจริงๆจริงๆญี่ปุ่นหรือใครคาดไม่ถึงก็คือว่า พออินเทอร์เน็ตมันเริ่มเร็วขึ้นนะครับมันมีสิ่งที่เรียกว่าการ์ตูนสแกนเกิดขึ้นซึ่งการ์ตูนสแกนนี่ก็ทำกันเป็นแบบทั่วโลกนะก็คือแบบจริงๆก็ ต่างประเทศ คือแปลเป็นภาษาอังกฤษกันเร็วเท่าเท่ากับที่ออกในญี่ปุ่นนะแล้วก็เปิดให้อ่านฟรีเพราะลงเน็ต ตรงนี้ผมว่ามันมันทำลายหลายๆวงการ ทั่วโลกนะครับโดยเฉพาะสิ่งพิมพ์อย่างญี่ปุ่นก็กระทบมากนะครับ นิตยสารจำที่เคยขายได้แบบเป็นหลักล้านเล่มตอนนี้ก็เหลือมาแค่หลักแบบ แสนต้นๆ นะครับแล้วก็ ของไทยเราก็เห็นชัดก็คือนิตยสารบูมกับซีคิดซึ่งซื้อลิขสิทธิ์ญี่ปุ่นมาพิมพ์รายสัปดาห์ก็ปิดตัวตามกันไป นะครับแล้วก็ผมว่า เห็นชัดจนถึงทุกวันนี้ครับว่า สิ่งพิมพ์ที่เป็นไม่ใช่แค่การ์ตูนนะครับผมว่าหลายๆอย่างก็คือ คือยังไม่ฟื้นขึ้นมาครับก็จะมีเฉพาะ หนังสือบางเล่มหรือว่านักเขียนบาง บางคนที่ยังมีแฟนคลับแข็งแรงก็ยังอยู่ได้นะครับแต่ว่าส่วนมากแล้วก็จะ เริ่มผมว่ากำลัง กำลังปรับตัวการเปลี่ยนแปลงอยู่นะครับ